ตอนที่ 231 ทุ่งหิมะสีเทาและการเดินทางต่อ ขบวนอพยพของกิลด์อินฟินิตี้ยังคงเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่อง อสูรสัตว์เลี้ยงนับร้อยตัวบินและเคลื่อนไปในแนวขบวนที่สม่ำเสมอราวกับกองทัพ พวกเขาใช้เวลาเดินทางจากเมืองน้ำแข็งนิรันดร์ออกมาได้ราว 4 สัปดาห์ และตอนนี้ขอบฟ้าข้างหน้าคือ ทุ่งหิมะ พื้นที่ราบขนาดมหึมาซึ่งทอดยาวไกลสุดสายตา ทุ่งหิมะ คือพื้นที่ราบโล่งปกคลุมด้วยหญ้าสีเทาอมเงินที่หนาแน่นจนเหมือนพรมและมีหิมะปกคลุมบางส่วน บรรยากาศโดยรอบนิ่งเงียบจนน่าขนลุก ไม่มีเสียงนกหรือแม้แต่เสียงแมลง แต่กระแสพลังงานบางอย่างใต้พื้นยังคงเคลื่อนไหวอย่างเงียบงัน เรนบินนำขบวนด้วยสายตาจับจ้องพื้นเบื้องล่าง หญ้าพวกนี้ไม่ขยับตามลม เขาพึมพำเบาๆ เมขี่อสูรคู่ขนาบข้างเรนสบตาเขาอย่างจริงจัง เมขมวดคิ้วเล็กน้อย ดูเงียบเกินไป เงียบแบบนี้อันตรายยิ่งกว่าที่เสียงดังซะอีก เรนกล่าว เพื่อความปลอดภัย เขาสั่งให้สมาชิกที่มีครอบครัวโดยสารอสูรบินลอยสูงขึ้นกว่าระดับหญ้าถึง 3 เท่า ส่วนสมาชิกนักรบระดับจักรพรรดิและราชาจะเดินนำและคอยตรวจจับสิ่งผิดปกติ และด้วยพลังของเรนที่แผ่ครอบพื้นที่ บรรยากาศโดยรอบแม้จะอึดอัด แต่มอนสเตอร์ที่อาศัยอยู่ใต้พื้นทุ่งก็ไม่กล้าขึ้นมา ขบวนเดินทางผ่านพื้นที่โล่งกว้างอย่างระมัดระวัง ใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์ครึ่งจึงใกล้จะพ้นเขตทุ่งหิมะ ขณะนั้นเองกลุ่มก้อนบางอย่างก็เริ่มปรากฏบริเวณเส้นขอบตะวันตก เรนมีอะไรเคลื่อนไหวตรงนั้น เสียงเมดังขึ้น เรนจ้องไปทางนั้นทันที เขาเห็น ฝูงเมฆหมอกดำเคลื่อนตัวต่ำราวกับคลานไปบนพื้นดิน แต่กลับไม่มีเสียงใดๆดังออกมา ดวงตาที่ห้ากลางหน้าผากของเรนเปิดขึ้นทันที ม่านตาเรืองแสงจางๆแสดงภาพพลังด้านในหมอกนั้น ตรวจพบโครงสร้างพลังแปรปรวน ระดับอันตราย ผู้บัญชาการขั้นสูงราชา จำนวนโดยประมาณ 500-600 ตัว ฝูงหมอกชีวะ มันตามกลิ่นพวกเรา เรนคำรามในลำคอ ทุกคน เพิ่มระยะบินขึ้นอีกระดับ ห้ามสัมผัสพื้น ขบวนเร่งระดับขึ้นทันที ขณะที่เรนเรียก มีดวิญญาณหมอกกรีดมิติ ออกมาและกวัดแกว่งลงใส่อากาศเบื้องล่าง แสงสีเงินเฉือนฟ้า รอยมิติเปิดกว้างก่อนจะกลืนหมอกบางส่วนลงไปทั้งก้อน เสียงแหลมสั้นดังขึ้นตามหลัง หมอกนั้นดิ้นพล่านคล้ายจะหนี เรนไม่ไล่ตาม เขาแค่บอกเมอย่าหยุดจนกว่าจะถึงที่ปลอดภัย เมพยักหน้าแล้วตะโกนสั่งหน่วยนำให้ล่วงหน้า ขบวนทั้งหมดรีบเร่งความเร็วเต็มที่ และในที่สุดหลังผ่านความกดดันจากทุ่งหิมะเกือบ 5 สัปดาห์เต็ม พวกเขาเดินทางกันไม่หยุดผ่านอันตรายหลายอย่างแต่เรนกับเมและสมาชิกกิลระดับกึ่งเทพอีก 3 คน ก็สามารถนำขบวนอพยพเดินทางข้ามทุ่งน้ำแข็งอันเย็นเฉียบได้โดยไม่มีใครเสียชีวิต ถึงจะต้องใช้เวลานาน1 ปีเต็มในการเดินทาง จนในที่สุด นั่นป่าสีเขียว สมาชิกกิลพูดขึ้น ขอบเขตของป่าดิบเขาก็เริ่มปรากฏขึ้นในสายตา แนวต้นไม้ขนาดมหึมาและไอพลังหมอกธรรมชาติลอยอวน เป็นสัญญาณว่าพวกเขากำลังจะเข้าสู่เขตใหม่ ตอนที่ 232 เมืองภูเขาใต้ม่านไม้ เมื่อก้าวพ้นจากแนวหญ้าสีเทาที่มีหิมะปกคลุมของทุ่งหิมะ กลิ่นหอมอ่อนของพืชพันธุ์ป่าชื้นก็ประทับปลายจมูกของทุกคน เบื้องหน้าคือผืนป่าดิบเขาที่หนาแน่นรากไม้พันกันจนพื้นดินไม่เรียบ และพืชขนาดยักษ์ตั้งตระหง่านบังแสงแดดเกือบหมดสิ้น หมอกบางๆลอยอยู่ตลอดเส้นทางแม้จะไม่อันตรายแต่ก็ทำให้ความชื้นเพิ่มขึ้นจนหายใจได้ไม่เต็มปอด ทว่าทั้งหมดกลับไม่ได้เป็นอุปสรรคของขบวนเดินทางเลยแม้แต่น้อย เพราะเรนคือผู้เปิดเส้นทางและเขามีสิ่งที่เหนือกว่าความคุ้นเคย นั่นคือแผนที่มันไม่ใช่แผนที่ทั่วไปแต่เป็นแผนที่พิเศษที่เขาทำขึ้นหลังจากการเดินทาง และเส้นทางที่ปลอดภัยจากสิ่งมีชีวิตระดับสูง แผนที่นี้อาจจะไม่มีประโยชน์เมื่ออยู่ในทุ่งหิมะ เพราะทุ่งหิมะนั้นเต็มไปด้วยพายุหิมะโหมกระหน่ำเกือบตลอดเวลาจึงทำให้ภูมิประเทศเปลี่ยนแปลงไปตลอด แตกต่างจากป่าดิบเขาที่สามารถใช้แผนที่นี่นำทางได้ดี ดวงตาที่ 5 ของเขาเรืองแสงบางครั้งเพื่อตรวจสอบพลังงานเบื้องหน้า มือหนึ่งถือเข็มทิศเวทที่ส่องแสงสีม่วงจาง บอกตำแหน่งเส้นทางที่นิ่งที่สุด สายตาของเขาไม่พลาดแม้แต่รอยเท้าของมอนสเตอร์ที่เคยผ่านไปนานนับสัปดาห์ การเดินทางกินเวลาหลายเดือน แม้จะมีฝนตกชุกความหนาวในเวลากลางคืนหรือฝูงมอนสเตอร์ระดับอัศวินที่พยายามดักโจมตี แต่ด้วยพลังของขบวน โดยเฉพาะระดับจักรพรรดิที่มีอยู่มาก ทุกอุปสรรคกลับกลายเป็นบทฝึกซ้อม หลายครั้งเรนสังหารมอนสเตอร์ที่โผล่ออกมาเพียงดาบเดียว เขาไม่เคยเผยพลังทั้งหมดแม้ต่อหน้าเม แต่ทุกครั้งที่เขาเคลื่อนไหวสายตาของผู้ติดตามรอบข้างก็เต็มไปด้วยความเคารพและความกลัวบางอย่างที่ไม่กล้าเอ่ย ในที่สุดเมื่อก้าวเข้าสู่เดือนที่ 5 กลุ่มเดินทางก็พบกับสิ่งที่แตกต่าง เบื้องหน้าคือภูเขาสีเทาดำขนาดมหึมาที่ทะลุทะลวงผ่านเมฆขึ้นไปเหนือฟ้า และสิ่งที่อยู่รอบๆมันทำให้ทุกคนต้องหยุดนิ่ง กำแพงหินขนาดยักษ์ที่สูงกว่าต้นไม้ใหญ่ใดๆ ล้อมรอบภูเขาทั้งลูกไว้ราวกับกำแพงของเมืองเทพในตำนาน พลังเวทเคลือบบนหินแต่ละก้อนแผ่ความนิ่งสงบและหนักแน่น จนเมและสมาชิกกิลรู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่เพียงเมือง แต่มันคือป้อมปราการแห่งยุคเก่า เรนหลุบตาลงแล้วกล่าวเสียงเรียบกับเม ที่นี่คือหนึ่งในเมืองที่หายไปจากประวัติศาสตร์ และมีผู้วิวัฒนาการยุคใหม่มาสร้างเมืองทับอีกที มันมีชื่อว่าเมืองเขาเทวะเป็นเมืองที่ไมกับครอบครัวอาศัยอยู่ เมรีตานิดนิดไมและครอบครัวอยู่ที่นี่ ตอนที่ 233 เมืองเขาเทวะและการพบกันอีกครั้ง เมืองเขาเทวะ เมืองยักษ์ที่ถูกสร้างรอบภูเขาศักดิ์สิทธิ์จนเหมือนมันกลายเป็นกำแพงธรรมชาติ โครงสร้างเป็นหินเวทเก่าแก่ที่แข็งแกร่งระดับต้านทานพลังของผู้วิวัฒนาการระดับกึ่งเทพได้ เมื่อประตูเมืองหินเปิดออก กลุ่มผู้วิวัฒนาการที่อยู่ด้านใน ซึ่งเข้าออกกันตามปกติต่างหันมามองขบวนของกิลอินฟินิตี้อย่างสนใจ พวกเขาเห็นอสูรสัตว์เลี้ยงระดับราชาหลายร้อยตนเคลื่อนตัวเข้ามาพร้อมออร่าของผู้คนที่ไม่ธรรมดา และที่สำคัญ กลุ่มนี้มีพลังของผู้วิวัฒนาการระดับกึ่งเทพถึง 9 คนเนื่องจากการเดินทางที่มีมอนสเตอร์ระดับกึ่งเทพมากมาย จึงทำให้สมาชิกกิลได้โอกาสเพิ่มระดับของตัวเองหลายคน ยามเฝ้าประตูซึ่งเป็นผู้วิวัฒนาการระดับราชายังต้องลอบกลืนน้ำลาย แม้จะมีกฎต้องตรวจสอบบัตรผ่านเข้าเมือง แต่พวกเขาเลือกทำเพียง สแกน พลังเวทบนบัตรจากระยะไกลแบบผิวเผินเท่านั้น ไม่มีใครกล้าขัดขวาง ไม่มีใครแม้แต่จะกล้าสงสัย เชิญครับ เข้าสู่เมืองเขาเทวะ เสียงยามดังขึ้นพร้อมก้มหัวเล็กน้อย หลังผ่านประตูเมือง ภาพเบื้องหน้าคือเมืองที่อาจจะเล็กกว่าเมืองน้ำแข็งนิรันดร์ บ้านเรือนสร้างไต่ระดับขึ้นไปตามเนินเขาและหน้าผา เส้นทางแต่ละเส้นล้วนมีการเสริมเวทเพื่อรองรับผู้วิวัฒนาการบินได้ ร้านค้าเวทอาวุธลานฝึกและกิลต่างๆเรียงรายทั่วบริเวณ อากาศเย็นแต่ไม่หนาวจัดอุดมไปด้วยพลังธรรมชาติและพลังงานจากคริสตัลพลังที่ถูกควบคุมไว้ใจกลางเมือง เรนหันไปพูดกับสมาชิกกิล ทุกคนแยกย้ายกันไปหาที่พักก่อน จัดเวรยามหมุนเวียน3ชั้นอย่าทำให้คนในเมืองรู้พลังของเรามากเกินไป เหล่าสมาชิกต่างพยักหน้าก่อนแยกย้ายกันไปโดยมีผู้นำหน่วยคอยดูแล เมที่ยืนอยู่ข้างเรนหลังจากเดินทางไปยังบริเวณชั้นที่สองของเมืองมองไปยังแนวตึกสูงด้านหนึ่งที่ประดับด้วยธงสีฟ้าเงิน นั่นคือกิลรังนภามาอยู่ที่นั่น เรนพยักหน้าช้าๆ ไปกันเถอะ กิลรังนภาเป็นหนึ่งในกิลกลางที่มีชื่อเสียงด้านการเดินทางสำรวจและสืบข้อมูลจากพื้นที่อันตราย สมาชิกในกิลมีมากกว่า 2,800 คนกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆ เพื่อทำภารกิจ ที่นี่อาจไม่ใช่กิลต่อสู้โดยตรง แต่ไม่มีใครดูแคลนได้เพราะข้อมูลคือพลังอำนาจ เรนกับเมเดินเข้าไปหน้าประตูของกิล เวรยามของกิลที่เห็นทั้งสองคนก็ไม่ได้ขัดขวาง เมื่อเห็นความแข็งแกร่งและสัมผัสพลังของเรนที่แผ่บางๆ หลังจากแจ้งจุดประสงค์กับพนักงานต้อนรับของกิลว่าต้องการพบผู้ที่มีนามสกุล เมธีวรา การตรวจสอบใช้เวลาเพียงไม่นาน เชิญครับท่านมาอยู่ที่ชั้น3ห้องประชุมด้านในสุด เสียงหนึ่งพูดขึ้นอย่างสุภาพทันที เรนแปลกใจเล็กน้อยที่มาอยู่ในห้องประชุม แต่เขาก็ไม่พูดอะไร เดินขึ้นบันไดหินที่แกะสลักลวดลายรูปนกยักษ์สีครามพาดผ่านแนวหินขาว เมื่อถึงชั้น3ประตูห้องประชุมเปิดออก หญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่บนโต๊ะกลมกลางห้อง ผมสีน้ำตาลเข้มถูกรวบไว้หลวมๆ แววตาคมแต่เปี่ยมด้วยความอบอุ่นและแววความฉลาด ทันทีที่เธอเงยหน้าขึ้นมองเรน เรน เสียงเธอดังขึ้นเบาๆก่อนจะลุกพรวดจากเก้าอี้ เรนจริงๆด้วย เรนยิ้มบางๆก่อนจะเอ่ยตอบ ไม่ ข้ากลับมาแล้ว ตอนที่ 234 เส้นสายเลือดและความตึงเครียดเก่า ในห้องประชุมของกิลรังนภา ประตูบานหนาหินเวทถูกปิดลงช้าๆพร้อมม่านพลังเวทป้องกันเสียงจากภายนอก เรนเดินเข้ามาก่อนแววตานิ่งสงบ เมตามหลังมาด้วยสีหน้าเรียบเย็น แม้เธอจะไม่ได้พูดอะไร แต่แรงกดดันจากการปรากฏตัวของเธอ ก็ทำให้บรรยากาศดูแข็งตึงขึ้นเล็กน้อย ไมหญิงสาวผมยาวสีน้ำตาลเข้มดวงตาคมแฝงแววไหวพริบ ลุกขึ้นจากเก้าอี้ทันทีที่เห็นเรน ริมฝีปากยกยิ้มเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยอย่างตรงไปตรงมา ในที่สุดก็โผล่มาเสียทีนะ เรน เจ้าก็ยังพูดตรงเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนไปนิดหน่อย เรนตอบพร้อมรอยยิ้มบาง ไมเดินเข้ามาใกล้หยุดห่างจากเรนเพียงไม่กี่ก้าว ไม่มีการกอดไม่มีพิธีการแต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความดีใจที่ไม่ต้องอธิบาย แต่เมื่อเธอหันไปมองเมสีหน้าเปลี่ยนเล็กน้อย ริมฝีปากที่เคยยิ้มกลับกลายเป็นเรียบเฉย ข้าก็สงสัยว่าเจ้าร่วมทางมากับใคร แต่สุดท้ายก็คือ เม เมยกคิ้วเล็กน้อยแต่ไม่ได้ตอบ มีเพียงเสียงถอนหายใจเบาๆราวกับไม่อยากเริ่มต้นปะทะอีกครั้ง เรนจึงเป็นฝ่ายเอ่ยตัดบท พอเถอะ ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อให้เจ้าทั้งคู่มาทะเลาะกัน เรามีเรื่องสำคัญกว่านั้น เรนนั่งลงตรงโต๊ะกลางห้องมองไมค์ตรงๆ กิลรังนภาเป็นกิลแบบไหนสำหรับเธอ เรนถามมาอย่างตั้งใจ ก็เป็นกิลที่ดีนะ ถามทำไมเหรอ ไมค์สงสัยเล็กน้อย เรากำลังจะกลับไปเมืองที่ตั้งอยู่ในเขตป่าดิบชื้น มันเป็นเมืองเล็กแต่ฐานกิลหลักของกิลอินฟินิตี้อยู่ที่นั่น เรนพูดเกี่ยวกับเรื่องแผนในอนาคตบางอย่างให้ไมค์ฟัง เรามาเชิญเธอร่วมทางไปกับเรา เธอคิดว่าไง เรนถามไมค์แน่นอนสิว่าต้องไป แต่จะทิ้งกิลรังนภาไปเลยก็ไม่ได้เพราะหัวหน้ากิลเธอเป็นเพื่อนที่สนิทช่วยฉันไว้เยอะนี่สิ ไมค์ตอบด้วยความลังเล แล้วเธอคิดว่าหัวหน้ากิลรังนภาจะอยากเดินทางไปกับเราไหม เพราะที่ที่เราจะไปนั้นมันมีทรัพยากรมากมายแต่เราขาดแค่กำลังพล เรนกล่าว ก็ไม่แน่ แต่เธอก็ค่อนข้างหัวแข็งแต่ฉันจะลองไปคุยดู ไมค์พูดพลางใช้ความคิด ก็ดีงั้นพวกเธอสองคนไปลองชักชวนหัวหน้ากิลรังนภาก็แล้วกัน เพราะข้านั้นคุยกับผู้หญิงไม่เก่ง เรนกล่าวพลางหยิบอาวุธระดับกึ่งเทพยื่นให้ไมค์ของฝากให้หัวหน้ากิลรังนภา ไมค์เบิกตากว้าง นี่มันอาวุธระดับกึ่งเทพ เดี๋ยวว่าไงนะ ไปกับเธองั้นเหรอ ไมค์กับเมย์พูดพร้อมกัน ทำไมละตอนเด็กก็เห็นสนิทกันดีนะพวกเธอสองคน จะทะเลาะกันเป็นเด็กไปถึงไหน ตกลงทะเลาะกันเรื่องอะไรหรือจะเป็นเรื่องหนุ่มหล่อข้างบ้าน เรนพูดพร้อมกับยิ้ม มันไม่ใช่เรื่องของนาย หุบปากไป ไมค์กับเมย์พูดพร้อมกันแล้วหันมาสบตากันเล็กน้อย เอาล่ะจัดการให้ด้วย อีก3 วันเราจะเริ่มออกเดินทางหวังว่าจะตกลงกันได้ด้วยดี ถ้าสำเร็จเดี๋ยวข้าจะมอบรางวัลให้พวกเธอสองคนด้วยนะ เรนกล่าวพร้อมเดินออกจากห้องประชุม เรนนั้นแค่ขี้เกียจจะไปต่อรองจึงหาคนมาทำแทนเท่านั้นเองก็เหมือนที่ผ่านมาใช้เงินแก้ปัญหา ตอนที่ 235 การเคลื่อนพลอีกครั้ง ยามเช้าของวันที่ 4 หมอกบางปกคลุมถนนหินเวทเบื้องหน้า ประตูตะวันออกของเมืองเขาเทวะ ผู้คนทั่วไปยังคงจับจ่ายกันอย่างเร่งรีบภายใต้แสงแดดยามอ่อนที่เพิ่งส่องผ่านแนวภูเขา แต่กลับมีพื้นที่ว่างขนาดใหญ่หน้าประตูเมืองซึ่งถูกกันไว้สำหรับขบวนหนึ่งเดียว กลุ่มของเรนและเมขบวนของกิลอินฟินิตี้และกิลรังนภากิลรังนภาตกลงจะร่วมเป็นพันธมิตรกับกิลอินฟินิตี้และร่วมเดินทางไปด้วยกันถึงจะมีผู้วิวัฒนาการจำนวน 1,800 คนนั้นที่ยอมอยู่ในกิลต่อแล้วร่วมทางไปกับหัวหน้ากิลรังนภาหลังจากการประชุมใหญ่ของกิลรังนภาเรื่องการย้ายฐานตามกิลอินฟินิตี้ไป ตลอด 3 วันที่ผ่านมาพวกเขาได้พักผ่อนเต็มที่กลุ่มสนับสนุนของกิลได้จัดหาเสบียงยารักษาของใช้ต่างๆอสูรสัตว์เลี้ยงพาหนะและอุปกรณ์เสริมสำหรับสัตว์พาหนะ แม้จะต้องใช้คริสตัลระดับกลางและสูงจำนวนมากแต่ด้วยการสนับสนุนจากเรน เม และข้อมูลจากไมค์ทำให้ไม่มีอุปสรรคใดเกิดขึ้น จำนวนขบวนเดินทาง 2,117 คน สัตว์พาหนะหลัก อสูรสัตว์เลี้ยงระดับราชา 1,200 ตัว อสูรสัตว์เลี้ยงระดับจักรพรรดิ2ตัว อสูรสัตว์เลี้ยงระดับกึ่งเทพ1ตัว ผู้นำขบวน เรน เม รองผู้นำกิลอินฟินิตี้ เบล หัวหน้ากิลรังนภาอีริน อากาศกำลังดีสำหรับเริ่มต้นเดินทาง เรนกล่าวเรียบเรียบพลางมองท้องฟ้าใส เขาสวมชุดเกราะกรดกระดูกขาดาบเต็มยศ มีผ้าคลุมสีเทาหมอกสะบัดตามลม มีดสั้นวิญญาณหมอกกรีดมิติ อยู่ในมือขวามีดมันราวกับมีชีวิต พร้อมจะตอบสนองคำสั่งตลอดเวลา เมยืนข้างเขาท่ามกลางกลุ่มหัวหน้าหน่วย สีหน้าเธอเยือกเย็นดังเดิมแต่แววตากลับจริงจังมากขึ้นกว่าครั้งก่อน อสูรสัตว์เลี้ยงระดับจักรพรรดิของเธอ จิ้งจอกเงาคราม ค่อยๆก้าวเท้าออกมาจากเงาด้านหลังเธอ ด้านหลังคือขบวนยาวเหยียดเต็มไปด้วยอสูรสัตว์เลี้ยง กล่องบรรทุกอุปกรณ์ และครอบครัวของสมาชิกบางคนที่ร่วมเดินทางด้วย ทุกคนต่างรู้ดีว่าจุดหมายครั้งนี้ อาจเป็นหนึ่งในเส้นทางที่ยาวไกลอีกครั้งของพวกเขา เป้าหมายต่อไปคือเมือง ไร้ชื่อ เมืองที่ตั้งอยู่ลึกในป่าดิบชื้น เมอธิบายสั้นๆหน้าแผนที่เวทกลางอากาศ ระยะทางประมาณ 500,000 กิโลเมตร หากไม่มีเหตุขัดข้องจะใช้เวลา 6 เดือนเต็ม เรนพยักหน้า อย่าหยุดนาน เคลื่อนที่ทุกเช้า หยุดพักช่วงกลางคืนห้ามแยกตัวนอกขบวนเกิน 10 กิโลเมตร โดยไม่ได้รับอนุญาต เสียงสัญญาณจากเขาสัญลักษณ์ของเมดังก้องในอากาศ ขบวนเริ่มเคลื่อนที่ทันที ประตูหินของเมืองเขาเทวะเปิดออกช้าๆ และขบวนของกิลอินฟินิตี้ ขบวนที่มีผู้วิวัฒนาการระดับกึ่งเทพถึง 9 คน ก็ออกเดินทางอีกครั้ง อย่างสง่างามหนักแน่นและไร้ความลังเล หลายคนในเมืองมองดูอย่างเงียบงัน บ้างเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น บ้างเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เพราะไม่มีใครรู้เลยว่า ผู้คนกลุ่มนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงอะไรในโลกวิวัฒนาการ เรนหันกลับมามองเมืองเขาเทวะครั้งสุดท้าย ก่อนจะพูดกับตัวเองเบาๆ เป็นเมืองที่ดี